สวัสดีค่ะหนึ่งค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Healing Time by Me นะคะ ก็วันนี้หนึ่งจะมาทำ Card of the Day กัน พอดีหนึ่งเปิดไพ่ใน deck ใหม่ ก็คือไพ่จาก deck The Healing Mantra Deck นะคะ ก็คือ อันนี้นี่เอง แล้วหนึ่งก็รู้สึกว่าจากการที่ได้คุยกับไพ่สำรับเนี้ยค่ะ เขาค่อนข้างมีพลังบวก แล้วก็มีสารที่ดีที่แบบ น่าจะ ส่งแรงบันดาลใจดีๆ หรือว่าแง่คิดดีๆอะค่ะ เป็นสารที่ คอยหนึ่งว่ามันสามารถแบบ cheer up แล้วก็ healing เราได้ดีมากๆอะค่ะ ให้กับทุกๆคนก็เลย มาลอง shuffle ไพ่เขาดูว่าเขาอยากจะส่งสารหรือบอกอะไรกับคนที่เข้ามารับฟังในช่องของหนึ่งบ้าง เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดีกว่าเนาะไพ่ที่หนึ่ง shuffle มาได้นะคะ ก็จะเป็นไพ่ใบนี้นะคะ ก็คือ Opening My Mind ค่ะI allow myself to see beyond my beliefs and idea นะคะ หนึ่งมองว่าไพ่อ่ะเขาอยากจะส่งสารมาว่า ในทุกๆวันของชีวิตประจำวันที่เราดำเนินชีวิตกันอยู่อะค่ะ เราอาจจะต้อง ลองเปิดใจหรือว่าแบบเหมือนลองเปิดตามองอะไรให้มันลึกซึ้งมากกว่าการ แค่เราได้เห็นนะคะ หรือว่าอาจจะลองเปิดหูเพื่อรับฟังสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งหรือคนรอบข้างเราอะค่ะ ส่งสารมาให้เราได้เข้าใจมากกว่าแค่การได้ยินผ่านๆไปอะค่ะ แล้วมันอาจจะทำให้เราอะค่ะ ได้มองเห็นและมีความเข้าใจถึงความแตกต่างในบางอย่างบางมุมหรือแม้กระทั่งบางความคิดของบางคนนะคะ ที่เราอาจจะมีการจัดหรือตัดสินเขาไป เพียงเพราะว่าสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาแสดงออกมาค่ะ มันไม่เหมือนกับเรา มันมีการแตกต่างกับเราไพ่อาจจะอยากให้เราลองเปิดใจเพื่อที่จะทำให้เราเหมือนก้าวข้ามผ่านอีโก้หรือว่าทัศนคติความเชื่อบางอย่างที่เราตั้งแง่ไว้อะค่ะ แล้วสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันจะสร้างความสุข ความ เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะได้เปิดมุมมองในการใช้ชีวิต ของเรามากขึ้น ดีกว่าทำให้เราแบบรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา แล้วมันก็จะ ลดความแบบการตัดสินคนคนอื่น น้อยลงด้วยอะค่ะ ก็นี่น่าจะเป็นสารดีๆ ที่ไพ่อยากจะบอกกับคนที่เข้ามาฟังกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกๆคน ขอให้มีความสุข แล้วก็รักษาสุขภาพร่างกายและจิตใจ กันทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาฟังและติดตามกันค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ